เป็นเคสเกี่ยวกับโรคไตอะค่ะก็คือว่าเมื่อวานมีลูกค้าโทรมาสั่งของ
ไต ค่ะ
ก็บอกว่าเออไม่ไม่ไม่เป็นโรคไตกินได้ไหมอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อไม่เป็นโรคไต
เราบอกกินได้กินป้องกันค่ะนะคะก็เลยบอกว่าเนี่ยพอดีว่าเขาอะไปวัดทำบุญ
ค่ะ อืม
แล้ววัดที่เขาไปอะก็มีคนเอาอูมิมาถวายหลวงพ่อพอดี
อืม
เพราะว่าเขาอะกินแล้วไม่ต้องฟอกไตก็คือหมอจะให้ฟอกแต่พอกินอูมิไปแล้วประมาณสองเดือนหมอบอกไม่ต้องฟอกแล้วก็คือพอเขาใช้ดีเขาก็เลยเอาไปถวายหลวงพ่อ
เออ อ๋อซึ่งคนที่ไม่ต้องฟอกไตแล้วก็คือคนนี้คนที่ไปถวายใช่ไหม
ซึ่ง คนที่ไปถวายอ่า
อ๋อโอเคโอเคนะคะก็ทานอันอันนี้ก็คือได้ได้เคสหนึ่งก็คือว่ากินดีนะคะกินดีคือกินดีของดีเนี่ยส่วนมากของดีๆเราจะเอาไปถวายพระเพื่อให้ได้บุญใช่ไหมคะ
อ่า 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 ใช่ใช่ใช่ เออเขา
งั้นแสดงว่าเคสที่ฟอกไตเราไม่ต้องฟอกไตนี่คือเอกเป็นคนแนะนำใช่ไหมแล้วเขาบอกไหมว่าแบบไตระยะไหนอะไร
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ก็หมอจะให้ฟอกไงเขาบอกแค่หมอจะให้ฟอกเขาไม่อยากฟอก
อ๋อแล้วจัดไปยังไงแบบว่ากี่ซองกี่อะไรเงี้ย
ก็บอกว่าถ้าถ้าถ้าจะฟอกก็คือต้องกินอย่างน้อยวันละสองซอง
อย่างน้อยวันละสองซองแล้วเขาสั่งชุดไหนไปอะคะ
อืม เขาสั่งก็แต่เขาก็ไม่ได้สั่งฮาร์ทนะเขาสั่งอูมิสอง
เออ เพราะฉะนั้นก็เราก็แนะนำว่าขั้นต่ำก็คืออยู่ที่สองซอง แต่ถ้าเกิดว่ามีไขมันความดันจริงๆควรจะนะคะ จริงๆแนะนำเลยว่าควรจะกิน hrt ด้วยอาหารด้วยเพื่อที่จะดูแลแบบครบวงจรนะคะ
กินฮาร์ทด้วย
จริงๆถ้าครบวงจรเนี่ยอาจจะแบบใช้เวลาแค่เดือนครึ่งถึงสองเดือนที่หมอหมอเออไม่ต้องไม่ต้องให้ฟอกนะคะ
อ่า
แต่เคสนี้ก็คือทานวันละสองซองแล้วก็ต่อเนื่องสามเดือน ดีหมอบอกไม่ต้องฟอกไตแล้ว
ไม่ต้องฟอกแล้ว
แล้วก็เลยสั่งคราวนี้ต้องสั่งสามสามกล่องเพื่อไปถวายพระ
<laughs> ถวายพระ
ถวายพระหนึ่งกล่องด้วยนะคะอ่ะขอบคุณเคสจากน้องเอกค่ะ
โอเคค่ะ